เส้นทางขับรถเที่ยวเชียงใหม่เป็นวงกลม วันนี้ A Enjoy Trip ครับจะพามาขับรถเที่ยวเชียงใหม่เป็นวงกลมในระยะทางประมาณ ยี่สิบกิโลครับเป็นเส้นทางขับรถเที่ยวเป็นวงกลมเล็กๆของเชียงใหม่ครับผมจะเริ่มจากสี่แยกพืชสวนโลกครับง่ายๆเลยครับผมเริ่มประมาณเวลาเที่ยงๆครับใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะสำหรับเส้นทางนี้ไม่เยอะครับประมาณครึ่งวันเริ่มจากสี่แยกราชพฤกษ์หรือว่าสี่แยกพืชสวนโลกไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนที่ก๋วยเตี๋ยวบ้านน้อยซอยลึกหรือก๋วยเตี๋ยวเก่งกิ๊ฟแล้วจะไปต่อกันที่วัดพระธาตุดอยคำลงมากราบไหว้ศาลปู่แสะย่าแสะกันต่อนะครับแล้วเราจะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปที่บ้านสวนกาแฟครับแล้วก็ไปแวะที่ฉ่ำฉาดอยคำครับเป็นร้านกาแฟและร้านอาหารเหมือนกันครับแล้วก็เราจะวิ่งถนนเส้นนี้ครับ search ตามแผนที่ได้เลยนะฮะหรือว่า search ยอดดอยกอมก็ได้ครับแล้วเราจะมาออกถนนเส้นหนึ่งสองหกเก้าครับโดยออกถนนเส้นหนึ่งสองหกเก้าเสร็จเราจะเลี้ยวซ้ายเพื่อกลับไปถนนหลักกันต่อครับวิ่งตรงยาวมาเลยครับสำหรับเส้นนี้มาจบที่สี่แยกหนองควายครับสี่แยกหนองควายแล้วก็เลี้ยวซ้ายเพื่อจะกลับไปที่จุดเดิมครับที่สี่แยกราชพฤกษ์หรือสี่แยกพืชสวนโลกนั่นเองครับผมเดี๋ยวเราไปดูเส้นทางจริงกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ โดยผมจะเริ่มจากตัวเมืองเชียงใหม่ครับคือข้างหลังผมจะเป็นตัวเมืองเชียงใหม่นะครับวิ่งมาจากตัวเมืองเชียงใหม่เลย พอมาถึงแยกพืชสวนโลกครับผมก็จะเลี้ยวขวาเข้าไปยัง ถนนเฉลิมพระเกียรติหรือถนนราชพฤกษ์นั่นเองครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าตรงเข้าสู่ถนนพืชสวนโลก
มาครับตอนนี้ผมอยู่ที่ แยกราชพฤกษ์ครับ แยกราชพฤกษ์จะไปพืชสวนโลกครับทางนี้ ไปพืชสวนโลก นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาขับรถเป็นวงกลมครับ ขับรถเที่ยวเชียงใหม่เป็นวงกลมนะเราจะ ไป โอ้เดี๋ยวเสียงรถแป๊บนึง เราจะไปขับรถเที่ยว วันนี้จะไปกินก๋วยเตี๋ยวเก่งกิ๊ฟนะแล้วก็จะขึ้นไปพระธาตุดอยคำแล้วก็แวะไปที่ปู่แสย่าแสนะไปกราบไหว้ปู่แสย่าแสสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ จะวิ่งออกเส้นมาเลยดอยคำไปครับ ไปเข้าบ้านสวนกาแฟนะครับ ไปเที่ยวเส้นโน้นกันนะตามไปที่นี่ครับก็เดี๋ยวเราไปขับรถเที่ยวกันดีกว่าครับเป็นวงกลมครับไม่กลับทางเดิมด้วย ไป
ก็จดจำถนนเส้นนี้กันไว้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะมาจอดณจุดนี้ ตรงนี้ที่เดิมนะฮะหลังจากขับรถเสร็จ ก็พอถึง วงเวียนของราชพฤกษ์อุทยานราชพฤกษ์นะครับผมก็จะเลี้ยวขวา ครับไม่ได้เลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายนี่คือไปราชพฤกษ์ เลี้ยวขวาแล้วก็เบี่ยงซ้ายไปเพื่อที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยวกันก่อนเพราะว่าช่วงนี้ตรงกับเวลามื้อเที่ยงพอดีพอดีกันเลย จากแยกราชพฤกษ์ตรงนี้ครับวงเวียนช้างตรงนี้ผมก็เลี้ยวซ้ายมา เพื่อที่จะมาก๋วยเตี๋ยวเก่งกิ๊บครับ search กันได้เลยก๋วยเตี๋ยวเก่งกิ๊บเดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเก่งกิ๊บกันก่อน
ตอนนี้เราถึงก๋วยเตี๋ยวเก่งกิ๊บนะครับบ้านน้อยซอยลึก นี่ก๋วยเตี๋ยวเก่งกิ๊บครับโอ้โหเดี๋ยวไปหาของกินข้างในดีกว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่าครับผม
อิ่มก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะไปเที่ยววัดพระธาตุดอยคำกันต่อครับ จากสามแยกตรงศาลปู่แสะย่าแสะเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไป วัดพระธาตุดอยคำกันก่อน เดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาทางเดิมนะครับ
ตอนนี้ผมถึงวัดพระธาตุดอยคำครับตอนนี้อยู่ที่ลานจอดรถ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกัน
หลังจากที่ขับรถ กลับมาทางเดิมจากวัดพระธาตุดอยคำนะครับเส้นนี้เรากลับมาทางทางเดิมเดี๋ยวขยายนิดหน่อยอ่าเราก็จะมาเลี้ยวซ้ายเพื่อจะเข้าสู่ศาลปู่แสะย่าแสะกันต่อนะฮะ ลงจากวัดพระธาตุดอยคำมาเนี่ยเราก็จะกลับมาทางเดิมโดยจะเลี้ยวซ้ายตรงปู่แสะย่าแสะครับที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี้ครับเราจะเข้าไปกราบไหว้ปู่แสะย่าแสะกันก่อนเป็นสถานที่ที่สาม
ปู่แสะย่าแสะก็อยู่ตรงทางขึ้นวัดพระธาตุดอยคำนะฮะต้องอยู่ตีนดอยครับก่อนจะขึ้นไปครับ ก็จุดนี้เป็นจุดที่สามนะครับ สำหรับเส้นทางเที่ยวเชียงใหม่ ตรงนี้เป็นจุดที่สามนะฮะจุดแรกก็ไปแล้วก๋วยเตี๋ยวเก่งกิ๊บแล้วก็วัดพระธาตุดอยคำนะจุดนี้เป็น ภูเซยะแสะนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งเส้นนี้ครับ เส้นนี้ออกไป ครับ อีกหนึ่งจุดข้างบนนู้นนะ นี่ครับเดี๋ยววิ่งเส้นนี้ขึ้นไป
ออกจากปูแสะยะแสะมาผมก็จะเลี้ยวซ้าย เพื่อจุดมุ่งหมายต่อไปเราจะไปบ้านสวนกาแฟกันต่อครับวิ่งขึ้นมาไม่ไกลครับไม่ไกลเท่าไหร่ ก็ ระหว่างทางเนี่ยจะเจอแยกก่อน แยกตรงนี้ครับ ต้องจำให้ดีนะครับว่าแยกตรงนี้เราต้องเลี้ยวซ้าย ครับแยกตรงนี้เลี้ยวซ้ายไปเพื่อที่จุดมุ่งหมายเราจะไปบ้านสวนกาแฟกันต่อ รถมันได้สักพักครับยังไม่ทันจะเมื่อยก้นเลยก็ถึงบ้านสวนกาแฟซะแล้วอยู่ซ้ายมือครับ เราก็เลี้ยวเข้าไปกันก่อน ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ครับที่ ผมเรียกได้ว่าสวยงามเหมือนกันเพราะว่าที่นี่ มีลำธารหรือว่าลำน้ำอยู่ตรงกลางร้านนะครับบรรยากาศดีผมอยากจะมาเห็นที่นี่สักครั้งหนึ่งก็แวะเข้ามาที่บ้านสวนกาแฟก่อนเลย
ตอนนี้เราถึงบ้านสวนกาแฟแล้วครับบ้านสวนกาแฟครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่า นี่ครับ ระหว่างร้านกาแฟนะครับ บ้านสวนกาแฟ ครับ บ้านสวนกาแฟตรงนี้ ครับ แล้วก็ ตรงนี้ หมุนวนเลย <laughs> แหมมองหัวเลย อะไรเอ่ยอ่านไม่ออกครับหรือเปล่าครับตรงนี้ครับ ก็ เมื่อกี้เรามาจากทางนี้ เดี๋ยวเราจะไปต่อทางนี้กัน นะครับ ไปดูข้างบนกันยังมี ใบชากาแฟมี ห้อมดอยอะไรสักอย่างนะครับผมจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันต่อนะเราจะไปทางนี้กันต่อ
สำหรับทางแยกตรงนี้นะครับถ้าเราจะไปฉำฉาดอยคำเนี่ยเดี๋ยวผมขยายให้ดูก่อนนี่ทางแยกคือตรงนี้ครับ ทางแยกตรงนี้ผมจะเบี่ยงขวา เพื่อจะไปฉำฉาดอยคำ จริงๆมันมาซ้ายก็ได้นะครับถ้ามาซ้ายเดี๋ยวเราก็จะมาทะลุตรงตรงแยกตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาทะลุตรงแยกตรงนี้แต่เราจะเบี่ยงขวาเพื่อไปฉำฉาดอยคำกันก่อนก็ต้องบอกว่ามันไปไม่ไกลจริงๆครับพอเจอสามแยกตรงนี้ไม่ใช่สามแยกครับมันจะเป็นทางเบี่ยงซ้ายขวาครับ อ่าผมจะเบี่ยงมาทางขวา นี่ครับทางซ้ายก็จะเห็นป้ายร้านใบชากาแฟนะครับส่วนใน Google ที่ผม search มาเนี่ย ตรงจุดเนี้ยจะเป็นห้อมดอยจอยกาแฟครับแต่สงสัยวันนี้จะปิด หรือว่า อาอาจจะปิดนานแล้วผมไม่แน่ใจนะครับสำหรับตรงนี้ จุดมุ่งหมายต่อไปของผมก็จะเป็น ร้านกาแฟฉำฉาครับร้านกาแฟที่ search เจอใน Google มาครับเดี๋ยววันนี้เข้าไปดูหน่อยว่าร้านกาแฟตรงนี้จะเป็นยังไงฮะต้นฉำฉาจะใหญ่แค่ไหนนี่อยู่ตรงหน้าเราแล้ว
ตอนนี้ถึงแล้วครับ ร้านกาแฟอีกหนึ่งร้านครับ ร้านนี้บรรยากาศดีมากครับร่มรื่นมากครับกับกาแฟฉำฉาดูเลยครับ
หลังจากที่แวะ ร้านฉำฉาเสร็จเรียบร้อยครับผมก็ขับรถออกมากันต่อ เพื่อที่จะไป ใบชากาแฟกันต่อครับ ว่าที่นั่นจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใบชากาแฟเนี่ยอยู่ตรงไหน ถึงแล้วครับใบชากาแฟก็อยู่ทางขวามือของเรา ก็ไม่รอช้าครับเลี้ยวรถเข้าไปดูกันเลย ใบชากาแฟนะฮะร้านใบชากาแฟเข้ามาก็ไม่ลึกเท่าไหร่ครับ ก็ทางค่อนข้างจะขรุขระนิดนึง ใบชากาแฟครับแต่ต้องบอกก่อนว่าที่นี่ผมไม่ได้แวะนะไม่ได้แวะเข้าไปเพราะว่า เพิ่งสั่งกาแฟแล้วก็เพิ่งกินกาแฟที่ฉำฉากาแฟกันไปนะครับร้านนี้ก็เลย พามาชมเฉยๆครับว่าอยู่ตรงจุดไหน ไปดูร้านใบชากาแฟผมก็ขับรถกลับออกมาทางเดิม แล้วก็เลี้ยวขวากันมา ขับรถเข้ามาต้องบอกว่าเจออีกหนึ่งร้านครับร้านนี้ไม่เจอใน Google ด้วย พอผ่านมาเนี่ยจะเจอรถจอดอยู่เยอะเลยครับร้านนี้ชื่อว่าร้านพลาวพลีนนะฮะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะถ้าหากอ่านผิดต้องขออภัยกันด้วยนะฮะสำหรับชื่อร้านนะครับ จากจุดเนี้ยผมไม่ได้แวะที่ไหนแล้วครับเราต้องหาทางกลับเข้าสู่ถนนแม่เหียในบ้านบง พอเราเลยจากฉำฉาร้านฉำฉากาแฟมานะครับผมก็จะวิ่งเส้นตรงนี้ครับร้านกาแฟ พลาวพลีน่าจะอยู่แถวๆนี้นะครับน่าจะอยู่แถวๆนี้ผมก็ต้องวิ่งกลับ เส้นเดิมครับเพื่อที่จะมาเข้าสู่ถนนเดี๋ยวขยายให้ให้ดูหน่อยถนนแม่เหียใน บ้านบงฮะ ผมก็จะมาเข้าสู่ถนนเส้นนี้เพื่อที่จะมาสามแยกตรงจุดนี้กันต่อก็เราก็จะเจอสามแยกครับให้เลี้ยวขวากันไปเลย ตรงจุดเนี้ยถ้าตามแผนที่แล้วเนี่ย จะบอกว่าตรงเนี้ยเป็นยอดดอยกอมครับแต่ไม่มีที่พักรถไม่มีจุดชมวิวนะครับ ถ้าใคร search มาตาม Google นะถูกตรงนี้จะเป็นยอดดอยกอมครับมันจะมาตรงจุดนี้เดี๋ยวเราจะไปออกถนนเส้นหนึ่งสองหกเก้านะฮะหนึ่งสองหกเก้าคือเดี๋ยวเราจะไปออกตรงโค้งตรงจุดนี้ ตรงจุดนี้ฮะจะออกมาตรงโค้งตรงนี้พอดีเลยฮะ หลังจากยอดดอยกอมมาเนี่ยก็จะไม่มีสถานที่ให้เที่ยวหรือว่าร้านอาหารร้านกาแฟ แต่ตรงจุดเนี้ยบรรยากาศดีนะฮะเขียวขจีชุ่มฉ่ำนะ เดี๋ยวเราจะไปออกถนนเส้นหนึ่งสองหกเก้ากันต่อ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายกลับที่เดิมไง
อ๋อ
ทะลุตรงนี้ไง
อ๋อ เออเออเออ
วันนี้ เส้นทางขับรถเที่ยวเชียงใหม่ฮะวนลูป กลับที่เดิม เป็นวงกลมนะฮะ
ถ้าวิ่งถนนเส้นหนึ่งสองหกเก้ามาเรื่อยๆเนี่ยทางซ้ายมือเราก็จะเจอร้านบ้านกระต่าย ครับอีกหนึ่งร้านนะครับใครอยากแวะร้านนี้ก็แวะเวียนกันได้ครับ เลยมาไม่ไกลครับทางขวามือก็จะเจอบ้านเสพศิลป์กาแฟอีกหนึ่งร้าน พอขับมาอีกครับเราก็จะเจอถนนหลักหรือว่าถนนรอบเมืองเชียงใหม่นะ search ตามแผนที่จะเป็นถนนรอบเมืองเชียงใหม่ก็เลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไปแยกพืชสวนโลกที่เราไปเริ่มต้นกันณจุดนั้นกันต่อ ตรงสี่แยกตรงนี้นะครับสี่แยกตรงนี้ เราจะเข้าสู่ถนนหลักเพื่อจะกลับไป ยังสี่แยกพืชสวนโลกเหมือนเดิมครับจะได้ครบหนึ่งรอบสำหรับเส้นทางขับรถเที่ยวเชียงใหม่ และแล้วผมก็เดินทางมาถึงแยกพืชสวนโลกครับที่เรามาเริ่มต้นกันตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายไปนะณจุดที่ ผมมายืนจุดนี้เมื่อประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงที่แล้ว
นี่ครับสำหรับตรงนี้เราก็ วนมาที่เดิมครับ สำหรับเส้นทางขับรถเที่ยวเชียงใหม่ครับเป็นวงกลม ครับแล้วก็ขับวนมาที่เดิมครับ ก็ดูคลิปนี้แล้วสามารถขับตามกันได้ครับสำหรับ ขับรถเที่ยวเชียงใหม่เป็นวงกลมนะวงกลมนี้เล็กๆครับสำหรับเส้นทางเป็นวงกลมนะเที่ยวร้านกาแฟ นะ ชมวิวนะฮะอ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับสำหรับเส้นทางขับรถเที่ยวเชียงใหม่นะฮะดูแลขับตามกันเลยครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะไป enjoy ที่ไหนจะไปสร้างความสนุกสนานอะไรกันต่อไปนะฮะ ฝากกดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะไปขับรถที่ไหนอีกนะฮะเส้นทางขับรถเที่ยวที่ไหนอีกของเชียงใหม่นะวนลูปเป็นวงกลมนะฮะวันนี้วงกลมเล็กนะฮะต้องบอกว่าวงกลมวงกลมเล็กเดี๋ยวคราวหน้าไปวงกลมใหญ่กันดีกว่าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย